ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนอยากจะพลิกชีวิตจากออนไลน์ ฟังคลิปนี้ให้จบมันเป็นคลิปสำหรับคุณ วันนี้คุณอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ คุณต้องมีความรู้ในแนวลึกและความรู้ในแนวกว้าง ที่สำคัญคือความรู้ในแนวลึก คุณต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ ความเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วเอาเรื่องนั้นออกมาทำให้คนรู้จัก ว่าคุณเก่ง คุณเชี่ยวชาญ คุณรู้จริงในเรื่องนั้น มันจะทำให้คนเขาเชื่อและอยากได้คุณ เช่น ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความรู้ในเรื่องของบัญชี การเสียภาษีดี ให้คุณออกมาสอนออกมาให้ความรู้ในเรื่องของการจ่ายภาษี การทำบัญชี เพราะหลายคนสูญเสียเงินจากการทำบัญชี จากการจ่ายภาษี โดยที่เขาไม่มีความรู้เยอะแยะมากมาย ถ้าวันนี้เขาเป็นหนึ่งคนที่รู้แล้วทำให้เขาประหยัดการจ่ายภาษีหรือเสียภาษีได้น้อยลง มันจะทำให้เขาเชื่อและอยากจะใช้บริการของคุณ หรือถ้าวันนี้คุณเป็นคุณหมอที่เก่งในเรื่องของการศัลยกรรมจมูก คุณก็ออกมาโชว์ความเชี่ยวชาญในการทำจมูกเรื่องเดียวก็พอ เรื่องอื่นคุณไม่ต้องออกมาทำ ออกมาทำให้เขาเห็น ออกมาทำคลิปวิดีโอรีวิวการทำจมูก การปรับแต่งจมูกให้ดูสวยทำให้เขาดูดี สร้างความเชื่อให้กับเขาว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการศัลยกรรมจมูก มันจะทำให้คนยอมจ่ายเงินให้กับคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ให้รู้เรื่องเดียวก็พอ และคุณทำให้คนรู้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น มันจะสร้างเงินให้กับคุณ และทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ 2. ความรู้แนวกว้าง ความรู้แนวกว้างมีอะไรบ้างที่คุณต้องรู้ ความรู้ในเรื่องของการทำการตลาด ในเรื่องของการขาย และความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจและการเงิน ความรู้ในแนวกว้าง เช่น การตลาด การขายของบนออนไลน์ คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องเชี่ยวชาญ แต่ให้รู้ว่าถ้าคุณต้องการอยากให้คนรู้จักคุณ คุณจะทำการตลาดแบบไหน ออกมาทำคอนเทนต์แบบไหน และทำโปรโมชั่นหรือขายยังไง ทำยังไงให้คนอยากได้คุณ อยากใช้บริการคุณ และยอมจ่ายเงินให้กับคุณ คุณอาจจะทำเองหรือไม่ทำเองก็ได้ แต่คุณต้องรู้ว่าเขาทำกันแบบไหน ถ้าวันนี้คุณมีแต่ความรู้ในแนวลึก ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านกับสิ่งที่คุณรู้ แต่คุณไม่มีความรู้ในแนวกว้างเรื่องของการทำการตลาด การขาย การทำธุรกิจ การเงิน มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยสร้างเงินไม่ได้ เพราะคุณไม่รู้วิธีการทำให้ลูกค้ากับคุณมาเจอกัน หรือทำให้ลูกค้ามาเจอสินค้าของคุณ ว่าคุณเก่งแค่ไหน คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร หรือสินค้าคุณดียังไง มันแก้ปัญหาอะไรให้กับเขาได้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินไม่ได้จากความเชี่ยวชาญของคุณ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทำออนไลน์ พลิกชีวิตจากการทำออนไลน์ คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่มีความรู้ในแนวลึก มีความเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องนั้น เฉพาะด้านนั้น เรื่องเดียวก็พอแล้ว ส่วนความรู้ในแนวกว้าง แค่รู้ก็พอ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องทำเอง จ้างคนอื่นทำก็ได้ แต่คุณต้องรู้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ ครูไก่โต้งฝากกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆออกไปให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ